ที่นี่คือเมืองท่าเก่าแก่ทางตอนเหนือสุดของเกาะญี่ปุ่น ที่ที่มีวัฒนธรรมจากตะวันตกมาผสมผสานกับวัฒนธรรมของญี่ปุ่นได้แบบลงตัว ที่ที่มีคลองธรรมดาธรรมดา แต่ทำไมมีนักท่องเที่ยวมาเยือนปีหนึ่งเป็นล้านๆคน ที่ที่มีหิมะตกหนักจนท่วมหัวแทบทุกวันในฤดูหนาว ทางเดินกลายเป็นน้ำแข็ง จนคนมาเที่ยวเนี่ยล้มกันคนละดอกสองดอก แต่ก็ยังมีรอยยิ้มขึ้นมาได้ ที่ที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไร แต่มันมีอะไรอยู่ในความเรียบง่าย จนทำให้การมาเที่ยวที่นี่แค่ครั้งเดียว มันไม่เคยพอจริง ๆ หรือต้องบอกว่าถ้ามาไม่ถึงเมืองโอตารุก็เหมือนยังมาไม่ถึงเกาะฮอกไกโดจริง ๆ ด้วย
เดี๋ยวเราลุยต่อฮะ เอาเจ้ายาริสคันนี้ไป พอใกล้ๆจะถึงโอตารุเนี่ยวิวจะสวยมากเลย มันจะเป็นทางรถไฟที่ติดทะเลเลยนะ เฮ้ยหนาวว่ะ นี่มันทรมานหรือมาอะไรกันวะเนี่ย เราก็หาที่ทานข้าวเช้าแล้วครับ ข้างหน้าก็เป็นตลาดสดนะโรงแรมที่แนะนำที่ใกล้ที่สุดของ JR เนี่ย ตัวนี้เลย เหนียงพี่มีอะไรจะบอก พี่มีเวทมนต์ด้วยรู้ป่ะ
เวทมนต์อะไรเหรอ
นี่ไง เวลามาตรฐานโอตารุคืออะไรวะเนี่ย สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่สนามบินฮาเนดะนะครับ กรุงโตเกียว เรากำลังจะต่อเครื่องไปที่ซัปโปโรนิวชิโตเซะนะครับ อากาศหนาวมากเลย ตอนนี้ก็ต่อเครื่องเหนื่อยเหมือนกันนะฮะ เพราะว่าเขาให้เวลาต่อเครื่องน้อย แล้วเราต้องย้าย terminal นะครับ จาก International Terminal ต้องย้ายมา Terminal 1 ต้องนั่งโมโนเรลมานะ แล้วก็ตอนเช้าๆต้องเผื่อเวลาไว้หน่อย เพราะว่า security check เยอะมากนะฮะ ไป เดี๋ยวติดตามทริปนี้กัน น่าจะสนุกนะ
ทริปนี้เราเดินทางด้วยสายการบิน Japan Airlines จากสนามบินสุวรรณภูมิ ใช้เวลา 5 ชั่วโมงครึ่งสู่สนามบินฮาเนดะกรุงโตเกียว แล้วก็ต่อเครื่องไปลงที่สนามบินนิวชิโตเซะถ้าวันที่ท้องฟ้าแจ่มใส flight เช้าเนี่ยนะครับ ลองนั่งฝั่งซ้ายของเครื่องบินทางทิศตะวันตก จะมองเห็นกรุงโตเกียว แล้วก็ภูเขาไฟฟูจิได้ชัดแจ่มจากบนเครื่องเลย flight นี้เราบินขึ้นทางทิศเหนือผ่านแนวเขาที่ทอดตัวยาวทางทิศตะวันตกของเกาะฮอนชู สู่เกาะฮอกไกโด เกาะที่ใหญ่เป็นอันดับ 2 ของญี่ปุ่น ซึ่งที่นี่มีอากาศหนาวยาวนานเกือบ 6 เดือนต่อปี และมีหิมะที่มีคุณภาพดีที่สุดแห่งหนึ่งในโลก ถือว่าเป็น World Destination ของนักสกีจากทั่วโลก ที่ต้องมาเจอกับ Powder Snow ที่นี่สักครั้งหนึ่งในชีวิตครับ
ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงสนามบินนิวชิโตเซะ Airport แล้วนะครับ ก็อยู่ที่ซัปโปโรนะ เรียกว่าเป็นเมืองหลวงของเกาะฮอกไกโดเลย ลงมาถึงก็-5 องศานะครับ แต่ว่ายังมีแดดอยู่ เดี๋ยวตอนบ่ายน่าจะ snow ลงหนักพอสมควร จากซัปโปโรนะครับ เราจะไปเที่ยวฮอกไกโดเนี่ยทำได้หลักๆ ก็มีหลายทาง หลายคนก็ใช้รถไฟ JR ก็สะดวกมากๆ ช่วงหิมะตกนี่ก็ดี เพราะว่ามันปลอดภัย แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะลองเช่ารถขับดูนะฮะ เดี๋ยวเราจะขับไปที่เมืองโอตารุก่อนไป เดี๋ยวลองไปหาที่เช่ารถกัน เราต้องไปหาที่ Toyota Rent a Car ก่อน น่าจะอยู่ชั้น 1 ลงไปข้างล่างเนาะ ตอนนี้เราก็หาที่เช่ารถเจอแล้วนะครับ Toyota Rent a Car ตรงนี้เรา make reservation ไว้นะครับ ว่าเรามาติดต่อตรงนี้ก่อน แล้วก็เรารอ shuttle bus ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเขาจะพาไปจุดที่จอดรถ Toyota Rent a Car ก็จะอยู่ตึกที่เป็น international นะครับ ไม่ใช่ domestic ต้องดูให้ดีด้วยนะฮะ ตอนนี้เราก็เช่ารถจาก Toyota Rent a Car เรียบร้อยแล้วนะครับ เรากำลังจะขับไปที่เมืองโอตารุ ซึ่งโอตารุเนี่ยก็เป็นเมืองที่อยู่ใกล้ๆกับซัปโปโร จากที่เช่ารถเนี่ยเราก็ต้องผ่านซัปโปโรก่อนขึ้นทางด่วนใช้บัตร ETC ขึ้นมาเนาะ แล้วก็ขับไประยะทางจากสนามบินนิวชิโตเซะไปถึงโอตารุเนี่ยประมาณเกือบ 80 กิโลเมตร ใช้เวลาประมาณชั่วโมงนิดๆ ตอนนี้รถเริ่มช้าแล้วเพราะว่าข้างนอกตอนนี้หิมะลงเข้าในเมืองซัปโปโรก็จะช้านิดนึง ตอนนี้รถ ค่อนข้างจะติดพอสมควรเลยแหละ ตอนนี้เป็นเวลาตอนเที่ยงนะ รถที่เราเช่ามันเนี่ยนะครับ ก็เป็นของ Toyota แหละ เป็น Yaris มันเป็น Toyota ที่ขับเคลื่อน 4 ล้อเนี่ยเราก็ใช้ Snow Tire ด้วย จริงๆ ต้องบอกว่าการไปโอตารุเนี่ยนะ มันมี 2 ทางใหญ่ ๆ ที่ไปก็คือขับรถไป หรือว่าไปโดยใช้รถไฟ JR ซึ่งจำได้ว่าจากซัปโปโรเข้าโอตารุเนี่ย ถ้าเป็นรถหวานเย็นก็ประมาณ 45 นาที ถ้ารถด่วนก็ประมาณ 35 นาทีก็ถึงแล้ว แต่ว่าพอใกล้ๆจะถึงโอตารุเนี่ยวิวจะสวยมากเลย มันจะเป็นทางรถไฟที่ติดทะเลเลยนะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะลองไปดูว่าถ้าเราขับรถไปเนี่ยเราจะไปถนนเลียบทะเลเนี่ยมันจะมีที่สวยๆให้แวะแบบก่อนที่จะเข้าเมืองโอตารุ เราจะไปเมืองอะซาริก่อนนะ เมืองอะซารินี่เป็นเมืองที่อยู่ติดทะเล เป็นเมืองเล็กๆก่อนถึงเมืองโอตารุ ตอนนี้ก็หิมะลงตามปกติของช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ ก็ขับรถใช้ความระมัดระวังนิดนึงครับ ถนนค่อนข้างจะลื่นเลย ถนนที่ญี่ปุ่นก็ขับง่ายดีนะ แล้วก็ Google เขาก็บอกทางดีแหละ แต่ว่าก็จะมีป้ายทรายบางอย่างที่เป็นภาษาญี่ปุ่นล้วนอะไรเงี้ย ก็ทำให้เรางงนิดนึง อันนี้ก็ใกล้ถึงโอตารุแล้ว เราจะออกทางนี้นะครับ ออกทางด้านซ้ายไปเลย ปึ๊บ ตรงนี้มีป้ายเขียนว่า ห้ามเร็วเกิน 40 โอ้ย ทางแคบนิดเดียว โอ้ยลื่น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  อันนี้เข้า ETC เราจะออกแล้วนะครับ ถนนลื่นพอสมควรเลย ต้องค่อยๆขับ เย้ย ตรงนี้ก็ลื่นครับ ตรงไปแล้วก็ เลี้ยวซ้าย เอาล่ะตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ เมืองอะซาริเป็นเมืองที่อยู่ก่อนถึงเมืองโอตารุนะครับ ซึ่งเวลาเรานั่งรถไฟมาเนี่ย มันก็จะเห็นเนี่ยโขดหินตรงนี้สวยมากเลย แต่ว่าวันนี้หิมะตกหนัก น้ำทะเลมันเลยดูน่ากลัวไปหน่อย จริงๆ มันเป็นสีฟ้าสวยมากเลย มีนกนางนวลบินอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตอนนี้แบบคือถ้าลงไปนี่ตายแน่ๆ บ้าคลั่งมาก ลมแรงแล้วก็หิมะลงหนักมาก ทางนี้แหละครับก็จะเป็นทางที่จะไปโอตารุต่อนะฮะอันนี้ก็เป็นริมทางรถไฟ ถ้าเกิดว่าใครที่มาทางรถไฟเนี่ยก็จะผ่านเส้นนี้แหละ ซึ่งมันจะเป็นเส้นที่เลียบริมทะเลตัวเนี้ยนะฮะสวยงามมากๆ แต่ว่าวันนี้เนี่ยคลื่นลมมันแรงเดี๋ยวเราลุยต่อฮะ เอาเจ้ายาริสคันนี้ไปขับไปโอตารุกัน ดีอากาศดีหนาวฉ่ำแต่ว่าหิวมากแล้วตอนนี้ไปหาอะไรกินกันดีกว่าเอาละครับตอนแรกก็จะหาซีฟู้ดแต่ว่าเดี๋ยวไว้ค่อยกินมื้อต่อไปแล้วกัน ตอนนี้ก็มากินราเมงง่ายๆก่อนแล้วกันนะ ราเมงแบบราเมงหยอดเหรียญนะ โชยุ โดนบังเอาไว้ <laughs> เสริมนิดนึงครับราเมงของฮอกไกโดเนี่ยนะจริงๆมันจะต่างกับที่อื่นก็น่าจะเป็นเรื่องเส้นของเขาแหละเส้นเขาค่อนข้างจะเขาจะใหญ่กว่าที่อื่นนะครับสังเกตตัวเส้นเนี่ยของภูมิภาคอื่นเขาจะไม่ใหญ่ขนาดนี้นี่กินไปจะหมดละตอนนี้นะครับเราก็มาถึงโอตารุแล้วล่ะ เราจะขึ้น ropeway ไปนะครับเขาเรียกว่า tenguyama ropeway นะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะขึ้นไปบนภูเขา แล้วก็สามารถจะมองเห็นวิวของเมืองโอตารุได้ทั้งเมืองเลย แต่ว่าวันนี้เนี่ยหิมะตกหนักเหมือนกันไม่รู้ว่าขึ้นไปข้างบนอาจจะไม่เห็นอะไรเลยก็ได้นะ เสี่ยงเอาเหมือนกันเพราะว่ามันจะหยุดหยุดตกตกอย่างนี้ทั้งวัน จะเห็นว่า powder snow ของแท้ฮะนี่ไม่ต้องขึ้นไปถึงนิเซโกะก็ได้เห็นไหมแค่โอตารุก็ เหยียบเต็มเท้าไปหมดละมีลานสกีด้วยนะก็คือเล่นสกีได้เลยแล้วก็ ropeway อยู่ตรงนู้นนะเขามาที่นี่เนี่ยส่วนมากเขาจะมาดูบรรยากาศยามเย็นกันเมืองโอตารุตอนกลางคืนนะครับเราต้องลุ้นเหมือนกันว่าฟ้าจะเคลียร์หรือเปล่านะ
Ropeway Mount Tengu เปิดตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 2 ทุ่ม วันที่อากาศปลอดโปร่งเนี่ยก็จะเห็นเมืองโอตารุได้ทั้งเมืองจนถึงแนวฝั่งทะเล ส่วนใครที่ไม่ต้องเล่นสกีแบบ hardcore มากๆเนี่ยแนะนำว่ามาเล่นที่นี่ก็ได้นะครับ
เนี่ยครับจะบอกว่ามันก็เห็นชัดๆแบบนี้เลยนะ แต่วันนี้หิมะตกหนักก็ อาจจะไม่เห็นนะแต่มาถึงแล้วก็ต้องขึ้นนะเนาะ ตรงนี้ก็เป็น observation deck ของ tenguyama Ropeway นะครับ tenguyama ก็คือภูเขาเทนกุนั่นแหละยามะแปลว่าภูเขา วันนี้เนี่ยเราน่าจะเห็นได้ประมาณแค่นี้จริงๆมันจะเห็นเมืองโอตารุไปถึง ชายฝั่งทะเลเลยนะตรงนี้เนาะแล้วกลางคืนก็จะสวยมากเลยแต่ว่าวันนี้หิมะลงเยอะนะมากลางหน้าหนาวละเราก็ได้เป็น feel แบบ <laughs> ลมหิมะแทน เฮ้ยหนาวว่ะนี่มาทรมานหรือมาอะไรกันวะเนี่ย ก็ขยันมากันเนาะนี่ทางด้านนู้นดูมันเป็นป่าก็เดินกันอย่างมีความสุขมากอะตรงนี้ก็จะเป็นโซนเหมือนเป็นโซนป่านะหนาวๆแต่ก็มาเดินเล่นกันตรงนี้เป็นศาลเจ้าคือศาลเจ้าอะไรไม่ใช่ศาลเจ้าจัด decoration เป็นตุ๊กตาหิมะ <laughs> นึกว่าศาลเจ้าแล้วก็มีทางเดินไปตามป่าไปเรื่อยๆอย่างนี้ คือเขาก็มีอะไรจัดแสดงว่าเยอะเหมือนกันนะแต่ว่าตอนนี้หิมะมันเยอะมันก็เลยจมหิมะหายไปหมดก็เลยไม่ค่อยเห็นอะไรเห็นแต่เสาที่เป็นลักษณะคล้ายๆศาลเจ้าอย่างเงี้ยนะแล้วก็ข้างในก็เป็นรูปปั้นเป็นอะไรอย่างเงี้ยคิดว่ามาโอตารุก็ถ้ามีเวลาก็ค่อยขึ้นมาแล้วกันนะครับแต่ว่าถ้าไม่มีเวลาเนี่ยเดินข้างล่างดีกว่าเพราะที่นี่เนี่ยถ้าไม่ใช้รถขับมาก็ต้องนั่งรถบัสมากว่าจะถึงก็จะอะไรเสียเวลาพอสมควรแต่ว่าถ้าชอบดูวิวสูงๆอะไรเงี้ยมีเวลาก็ไม่เลวเดี๋ยวเราลงกลับไปที่โซนของคาเฟ่มีคาเฟ่สวยๆข้างในด้วยแล้วก็เดี๋ยวไปดูไฟตอนคืนในเมืองโอตารุกันดีกว่าไป เฮ้ย มันจะหยุดตกไหมเนี่ย แป๊บเดียวดูดิจอดทิ้งไว้ ชั่วโมงเดียวอะ ป้ายทะเบียนดีไหมครับ9060นี่ดูซะก่อนร้านนี้ วิธีตากปลาตากไว้กับอุณหภูมิ0 องศาสะบัดอย่างเดียวยังไงก็แห้งนะตากปลาอย่างนี้ก็ดูหรรษาร่าเริงดีน่ากินไปอีกแบบกลายเป็น display หน้าร้านได้เหมือนกันกูได้เดียวกันนะ <laughs> และนี่ก็คือคลองโอตารุตอนยามค่ำคืนเนาะจริงๆตอนแรกคิดว่ามันจะมีเทศกาลโชว์ไฟนะแต่ว่ารู้สึกว่ามันจะต้องรอให้ไปพร้อมกับทางสวนโอโดริที่ซัปโปโรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่โชว์น่าจะอีก 2-3 วันแหละก็ไม่เป็นไรไหนๆมาแล้วตอนนี้ก็ snow flurry ลงนะครับหิมะลงน้อยๆปล่อยๆกำลังดีเลย แต่เดี๋ยวมันจะลงหนักละเดี๋ยว วันนี้เนี่ยมาแวะดูตอนกลางคืนก่อนแล้วก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูตอนกลางวันกันว่าบรรยากาศเป็นไงบ้างกลางคืนกับกลางวันเนาะ แถวๆนี้เนี่ยมันก็จะมีร้านค้าน่ารักน่ารักมากมายเลยซึ่งเดี๋ยว พรุ่งนี้มาเดินดูกันนะจะมีพวก ร้านอาหารอยู่ทางด้านนู้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุด hotspot ที่ ทุกคน ไม่ว่าใครมาโอตารุก็ต้องมาเช็คอินตรงนี้แหละฮะ ก็คือสะพาน ข้ามคลองโอตารุตรงนี้นะฮะก็จะมี ตัวบอกอุณหภูมิอยู่ทางด้านนู้นลบ 0.4 องศาเซลเซียสนะครับแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นคลองโอตารุแหละนะฮะ เห็นโกดังสินค้าอะไรต่างๆตรงนี้คลาสสิกมากๆซึ่งตรงนี้นะนักท่องเที่ยวหลายคนก็มักจะมากันตอนกลางวันแหละนะแต่ว่าถ้าอยากมาดูแสงสีแบบสวยๆไปอีกแบบหนึ่ง ลองมากลางคืนดูก็สวยไปอีกแบบนะฮะตอนนี้เราขับรถมาเราก็ไปจอดที่จอดรถใกล้ๆแถวนี้ก็ไม่แพงเท่าไหร่เพราะว่าเมืองแถวนี้ยังเป็นเมืองต่างจังหวัดอยู่เดี๋ยวเราลองมาดูบรรยากาศตอนกลางวันมั่งไปดูครับ นี่ตัดมาเป็นตอนกลางวันฮะ จะบอกว่าตอนกลางคืนดีไปอย่างนะเพราะว่าคนน้อยตอนกลางวันเนี่ยคนเพียบเลยอะโอตารุอันนี้อยู่ข้างๆคลองนะฮะบรรยากาศเดียวกันดูคนข้างบนดิ ช่วงนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวเยอะมาเป็นทัวร์ก็เยอะนะฮะ แล้วก็ อาจจะเป็นไปได้เพราะว่ามันใกล้ที่จะถึงเทศกาล หิมะของซัปโปโรเขานะฮะซึ่งจะเกิดขึ้นในอีก2วันนี่แหละวันที่4กุมภาพันธ์เนี่ยช่วงนี้คนก็เลยมาเที่ยวที่ซัปโปโรแล้วก็โอตารุกันเยอะเป็นพิเศษ ซึ่งวันนี้เป็นวันเสาร์ด้วยแหละนะถ้าวันธรรมดาอาจจะ น้อยกว่านี้หน่อย ก็เลยเยอะมากเลย ตอนกลางวันตอนนี้ก็1องศาเซลเซียสนะ วันที่มาตกเนี่ยจะไม่ได้หนาวมากอะไรเงี้ย แต่วันที่ถ้าเกิดมีลมขึ้นมาเมื่อไหร่นะฮะโอ้โห เดินไม่ได้อะเอาล่ะตอนนี้เราก็ได้สปอตดีๆในการถ่ายแล้วนะฮะเป็นจุดที่โอเคสวยงามมากเลยตรงนี้ ก็นี่ก็คือคลองโอตารุแหละครับแลนด์มาร์คเช็คอินที่ทุกคนมาโอตารุเนี่ยมาตรงนี้ห้ามพลาดเลยนะเดี๋ยวเราจะเดินจากคลองโอตารุไปเดินย้อนกลับไปถนนคนเดินนะครับที่เส้นนั้นเนี่ยจะมีร้านค้ามากมายเลยทีเดียวแหละแล้วก็เป็นถนนคนเดินมีร้านค้ามีร้านขายเครื่องแก้วขายของกินขายช็อกโกแลตที่สำคัญที่นี่ก็คือเขาดังเรื่อง music box นะฮะพวกงาน craft ต่างๆบ้านเรือนที่นี่เนี่ยมันจะเป็นสไตล์ยุโรปเพราะว่าที่นี่เนี่ยเคยเป็นท่าเรือเก่ามาก่อนนะฮะทางชาวตะวันตกเนี่ยเอาเรือสินค้ามาลงที่นี่ข้างหลังเนี่ยเป็นโกดังเก็บของมาก่อนซึ่งทุกวันนี้ดัดแปลงกลายเป็นร้านอาหารหมดแล้วต้องบอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขาเก่งเรื่องการสร้าง story นะจริงๆเราก็มีคลองคล้ายๆอย่างนี้เหมือนกันที่บ้านเราเนาะแต่ว่าที่นี่เนี่ยไม่ได้เกิดสงครามไม่ได้มีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานอะไรมากมายเกี่ยวกับคลองนี้แต่ว่าเขาทำให้คลองนี้เนี่ยเป็นสถานที่โรแมนติกแล้วก็ทำให้คนมาเดินแล้วก็นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกมาที่ซัปโปโรก็ต้องแวะมาที่เมืองโอตารุแล้วก็มาถ่ายรูปกับคลองคลองนี้แหละครับจากบริเวณคลองโอตารุนะครับก็ให้มองย้อนกลับไปด้านนี้นะ หัวมุมด้านนี้ร้านนี้แหละครับตรงนี้จะเป็นถนนเส้นใหญ่นะฮะแต่ว่าถัดไปอีกเส้นหนึ่งอ่ะมันจะเหมือนตรอกข้าวสารบ้านเราฮะก็คือเป็นถนนคนเดินก็คือถัดจากถนนเส้นใหญ่นี้ไปอีกเส้นหนึ่งแล้วก็ยาวไปเลยไปจนถึงหอนาฬิกาเดินได้สะดวกสะดวกเลยนะครับแล้วก็ ถ้าจอดรถตรงไหนก็เดินย้อนกลับมาหรือว่าถ้ามาจาก JR เนี่ยสถานี JR ก็อยู่ด้านนู้นนะครับก็เดินถนนใหญ่ย้อนกลับไปประมาณไม่ถึงกิโลดีไปลองไปดูถนนคนเดินกัน ตรงนี้นะครับก็ จะเป็นทางเดินนะครับจากคลองโอตารุตะกี้ที่เราไปกันนะครับใช้ถนนเส้นนี้แหละเป็นตรอกเล็กๆก็จะเดินไปถึงหอนาฬิกาแล้วก็ Music Box Museum นะครับที่เป็นพิพิธภัณฑ์กล่องดนตรีแต่ว่าเวลาเดินเนี่ยหน้าหนาวเนี่ยต้องระวังเพราะว่าคนลื่นกันตลอดเวลาเลยคนข้างหน้าลื่นข้างหลังลื่นนะครับล้มจำเบ้ากันตัวเองก็ลื่นไปแล้วรอบหนึ่งตะกี้ต้องระวังให้ดีครับบางทีล้วงกระเป๋าไว้ไม่ได้แนะนำให้ใส่ถุงมือนะเวลาล้มเนี่ยมันจะได้มือไปยันก่อนหัวจะได้ไม่หลงดีอย่างก็คือว่าเรามีเครื่องหนาวเพราะฉะนั้นเนี่ยมันค่อนข้างจะหนาเวลาล้มไปก็ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ก็ระวังเรื่องหัวให้ดีละกัน นั่นแหละครับ <laughs> ล้มกัน ก้นจ้ำเบ้าเป็นเรื่องปกติมากตรงนี้นี่เป็นเหมือนกับดักเลยนั่นนะลื่นเป็นสกีเลย นั่นแหละครับเดินเที่ยวก็ต้องระวังนิดนึงนะลื่นเป็นเรื่องปกติเลยนี่ก็เดินถือกล้องนี่ก็ต้องระวังเหมือนกันนะเพราะเดินถือไปนี่ลื่นเหมือนกันนะเนี่ยวิธีการที่เดินไม่ให้ลื่นคือเดินตามคนข้างหน้า ตรงไหนเขาลื่นเราจะเห็นเราก็หลีกเลี่ยงถ้าเป็นพื้นที่มีแบบ snow เป็นแป้งหิมะจะไม่ค่อยลื่นแต่ถ้าเป็นพื้นแบบที่เป็นน้ำแข็งฉาบเนี่ยอันนี้ลื่นชะมัดเลยดอกรองเท้ายังไงก็เอาไม่อยู่แล้วมันจะชอบลื่นแถวๆตรงประมาณนี้แหละที่เขาโรยเกลือสีดำๆนี่มันจะลื่นแถวประมาณนี้ แถวประมาณทางที่มันจะลงไปทางถนนเนี่ย บ้านเรือนแถวนี้นะศิลปะการออกแบบการสร้างเนี่ยก็เป็นแบบโซนตะวันตกหมดเลยนะนี่ก็คือเสน่ห์ของโอตารุเหมือนกันเนี่ยบ้านเรือนก็จะเป็น แนวแนวอิฐอย่างเงี้ย สไตล์ Western เป็นยุโรปผสมญี่ปุ่นที่ลงตัวมากๆโอ้โหร้านนี้ หอมมากเลยอะปลาหมึกเป็นร้านปลาหมึกย่างอะ กลิ่นหอมสุดๆเฮ้ยน่ากินมากขอเข้าไปแอบดูนิดนึงอ๋อเขาก็เป็น ปลาหมึกอย่างนี้นะปลาหมึกแล่ ทำกันข้างหน้าสดๆให้ดูเลย แล้วก็เป็น ผลิตภัณฑ์ทั้งหลายที่เกี่ยวกับปลาหมึก เฮ้ย มีเสื้อปลาหมึกด้วยเหรอวะ ต้องขายเสื้อกันเลยเหรอ คิดได้นะคนญี่ปุ่น ทุกอย่างฮะ อีกอย่างหนึ่งที่น่ากินมากนะก็คือเนื้อวากิวเนี่ยโปะกับข้าวเนี่ยน่ากินมากเลย เดี๋ยวลองเดินไปดูใกล้ๆดีกว่ากลิ่นเป็นยังไงบ้างนะไปดูเนื้อวากิวกันต่ออุ้ยนี่เห็นไหมลื่นไปปื้นแล้วนี่ อ๋อเป็นซาลาเปานะ แล้วก็ chopstick ทุกอย่างก็ทำเป็นของ souvenir ได้เนาะอันนี้เป็นตะเกียบฮะอีกอย่างหนึ่งที่ขึ้นชื่อของเมืองโอตารุเนี่ยนะครับก็จะเป็นพวกเครื่องแก้วโคมไฟทั้งหลายนะฮะซึ่งมีการทำกันมาอย่างยาวนานแล้วที่เมืองนี้นะฮะเมืองนี้เนี่ยได้รับอิทธิพลมาจากทาง Western ทางชาติตะวันตกเยอะนะครับเป็นเมืองท่าเรือมาก่อนเพราะฉะนั้นของที่มาจากทาง Western เนี่ยก็จะเข้ามาที่เมืองนี้ก่อนเลยแรกๆที่เข้ามาแน่นอนว่าสมัยก่อนเนี่ยในเรื่องของไฟเป็นตะเกียงไฟนี่แหละเพราะฉะนั้นเรื่องของโคมไฟอะไรต่างๆก็เลยถูกกำเนิดขึ้นมาในเมืองทางเหนือของญี่ปุ่นนี่แหละอันนี้ถึงแล้วครับ ร้านโปรดพี่ชายผมเองนะฮะพี่เอ๋ฤทธิชัยนะครับเจ้าของร้านชาลีบราวน์คาเฟ่ไทยแลนด์นะฮะมาญี่ปุ่นที่ไรมากับพี่เอ๋เนี่ยคิดถึงพี่เอ๋ทันทีเลยพอเจอร้านเนี่ยสนุปปี้วิลเลจนะครับโอ้โหอยู่ไม่ไกลจากตรงหอนาฬิกานะ
ญี่ปุ่นนี่ก็ถือว่าเป็นเมืองของอนิเมะแล้วก็ character ต่างๆ ที่มีชื่อเสียงระดับโลกจริงๆครับ จะสังเกตว่าสนุปปี้ได้รับความนิยมมากๆ แล้วก็มีของที่มีขายเฉพาะเมืองนั้นๆ ให้ได้สะสมอย่างไม่หยุดจริงๆ อย่างที่นี่ก็จะเป็นสนุปปี้ Limited Edition ของโอตารุเอาไว้ให้นักสะสมได้หิ้วกลับบ้านกัน
อันนี้มี Tourist Information Center แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ฮะก็ อยู่หนาวๆก็ต้องทานเบียร์นะนี่เป็นโรงเบียร์ตึกนี้ก็สวยนะ เมื่อ10 กว่าปีที่แล้วมานี่ ล้างๆตอนนี้เขาก็ตึกไหนที่เป็นตึกร้างเนี่ยเขาก็พัฒนาให้เป็นการท่องเที่ยวหมดเลยนะของโอตารุตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วหอนาฬิกาจะเห็นว่าอยู่ด้านนู้นแล้วก็จะมีนาฬิกาไอ้น้ำที่ใครก็ต้องไปถ่ายรูปไปฟังเสียงมันหวูดสักทีหนึ่งอะไรเงี้ยนะฮะอยู่ด้านนู้นมาถึงอีกจุดหนึ่งเช็คอินที่ห้ามพลาดนะฮะนอกจากคลองโอตารุแล้วเนี่ยก็ต้องมาที่ museum ตรงนี้แหละครับเคยเห็นในหนังนะแฟนเดย์ใช่ป่ะตรงเนี้ยเหนียง พี่มีอะไรจะบอก พี่มีเวทมนต์ด้วยรู้ป่ะ
เวทมนต์อะไรเหรอ
นี่ไง นาฬิกาไอน้ำตัวนี้แหละฮะซึ่งอยู่หน้าพิพิธภัณฑ์ Music Box นะครับเป็น museum นะฮะแล้วก็ข้างในก็มีขายของด้วยที่นี่ก็ขึ้นชื่อเรื่องของกล่องดนตรีนะเดี๋ยวนี้ก็ไม่มีใครฟังกันแล้วล่ะแต่ว่าก็ซื้อเป็นที่ระลึกกันเยอะนะมันก็มีความคลาสสิกของมันแหละแล้วฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นหอนาฬิกานะฮะเป็นโดมสูงอย่างนี้เป็นจุดเช็คอินที่ต้องมาถ่ายรูปกันนะ2จุดสำคัญสำคัญที่สุดของโอตารุก็คือคลองโอตารุกับนาฬิกาไอน้ำตัวเนี้ยแล้วก็หอนาฬิกาตัวเนี้ยต้องมาแล้ววันนี้อากาศดีมากครับเพราะเป็นวันที่ฝนตกเอ้ยไม่ใช่ <laughs> เป็นวันที่หิมะตกแบบปรอยๆซึ่งถ้าหิมะตกแบบเนี้ยมันกำลังสวยอ่ะมีแดดออกหน่อยๆอย่างเงี้ย perfect มากๆล่ะหอนาฬิกาด้านนี้ก็มีเสียงด้วยเหมือนกันนะ เพิ่งรู้นึกว่ามีแต่ไอ้น้ำอย่างเดียวแต่ไอ้น้ำเหมือนเขาตั้งเวลาไม่เท่ากันอ่ะไอ้น้ำจะดังก่อนแล้วก็ทางนี้ค่อยดังเนาะตกลงเวลามาตรฐานโอตารุคืออะไรวะเนี่ย
สมัยก่อนหลายร้อยปีมาแล้วฮอกไกโดมีชาวไอนุเป็นคนท้องถิ่น และเชื่อกันว่าโอตารุเป็นภาษาไอนุแปลว่าแม่น้ำที่ไหลผ่านหาดทราย ซึ่งก็จริงแหละครับ สมัยก่อนเนี่ยมีคลองไหลผ่านใจกลางเมืองลงสู่ทะเล แต่ทุกวันนี้ก็เหลือแต่คลองที่เขาอนุรักษ์เอาไว้เท่านั้น ประกอบกับอาคารบ้านเรือนในสมัยเก่าทำให้ที่นี่เป็นเมืองเล็ก ๆ ที่ดูมีเสน่ห์จริง ๆ โดยเฉพาะในช่วงหน้าหนาวที่มีหิมะโปรยปลายลงมาแบบวันนี้นั่นเอง
ที่โอตารุเนี่ยหน่วยหนึ่งที่ทำงานหนักก็คือว่ารถโกยหิมะครับเพราะว่าหิมะเยอะมากๆเลยสังเกตเนี่ยถ้าภูเขาเลยข้างหลังก็เป็นรถโกยหิมะอย่างนี้นะ <laughs> ทำงานวิ่งกันทั้งวันทั้งคืนนะครับเพราะว่าหิมะมันตกทั้งวันทั้งคืนเลยนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งมกรากุมภาเนี่ยนะฮะเนี่ยโกยกันก็ความหนามัน ท่วมหัวเราอะแล้วก็เอ้ดอกนี้มันสวยดีนะไม่รู้ดอกอะไรเหมือนกันนี่ถ่ายอยู่หน้าโรงแรมนะที่เรามาพักกันแกรนด์พาร์คโอตารุนะโอตารุก็จะเป็นอย่างนี้ฮะเป็นเมืองที่หน้าติดทะเลแล้วก็หลังติดภูเขานะฮวงจุ้ยใช้ได้เลย เนี่ยดอกสีแดงๆแบบเนี้ย สวยดี ขึ้นอยู่ทั่วเมืองเลยหน้าหนาว เหมือนเขาสลัดใบแล้วเขาก็เหลือแต่ดอกอย่างเงี้ยโรงแรมที่เราอยู่นะครับในคืนนี้ที่โอตารุก็คือ Grand Park โอตารุเป็นโรงแรมที่อยู่โซนๆใกล้ๆกับท่าเรือนะครับวิวของโรงแรมเนี่ยจะมองออกไปเห็นอ่าวเลยนะครับแนะนำว่าเหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวที่เช่ารถมาเพราะว่าที่เนี่ยที่จอดรถดีเดี๋ยวถ่ายให้ดูที่จอดรถข้างล่างนะครับมันจะไม่โดนหิมะมันอยู่ใต้ดินนะฮะแล้วก็ต่อคืนเนี่ยประมาณ 3,000 บาทเองค่อนข้างจะถูกนะครับถ้าเทียบกับโรงแรมที่ใกล้กับสถานีรถไฟ JR นะแต่ว่ามีข้อดีข้อเสียแหละใครที่ใช้ JR ก็แนะนำให้พักแถวนั้นมีตลาดปลาอะไรแถวนั้นแต่ว่าใครที่ขับรถมาเลือกได้ขับรถไปจอดที่ไหนก็ได้ parking lot แถวนี้ก็ไม่แพงนะครับชั่วโมงหนึ่งประมาณ60 บาทอะไรประมาณนี้นะมันราคาต่างจังหวัดอะแล้วก็ในส่วนของโรงแรมนะครับที่ดีอย่างหนึ่งก็คือว่าโรงแรมนี้ติดกับซูเปอร์มาร์เก็ตของอีออนปิด3 ทุ่มเพราะฉะนั้นดึกๆเราก็ลงมาทานอะไรได้แต่ว่าอย่าดึกไปกว่า3 ทุ่มนะนี่ฮะซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่เลย ใหญ่มาก เหมือนคล้ายๆบิ๊กซีบ้านเราเลยฮะคือใหญ่มากเลยเพราะฉะนั้นโรงแรมนี้ก็จะมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือว่านี่แหละติดกับซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็มีพวกห้างของกินของใช้นะครับก็เป็นห้างต่างจังหวัดแหละแต่ว่าต่างจังหวัดก็มีโอนเดย์นะนี่ แล้วก็ใครที่ อยากซื้อยาฮะราคา ต่างจังหวัดอาจจะถูกกว่าในเมืองหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แล้วก็เขามีพวก ร้านอาหารเยอะแยะเลยนี่ร้านอาหารก็ ราคาไม่แพงเท่าไหร่ นะครับ นี่ตามนี้ก็จะมีพวก อุด้งข้าว ปลาดิบอะไรทั้งหลายนี่ข้าวห่อสาหร่าย แล้วก็ตรงไปนั่นก็คือทางเข้าโรงแรมครับ ก็เรียกว่าอยู่โรงแรมนี้ก็ ไม่อดตายอ่ะ <laughs> ไปเดี๋ยวไปดูห้องพักกันอยู่ที่ห้องนี้นะครับลองดูห้องพักเร็วๆนะชื่อ Grand Park Hotel นะครับโอตารุ ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของห้องน้ำนะครับ มีอ่างอาบน้ำนะใช้ได้ชักโครกก็ automatic สไตล์ญี่ปุ่นฮะ มี ตู้เก็บของมีเตียงเพิ่มเสริมให้ด้วยนะครับที่เราเช่า แต่วิวนี่สุดยอดฮะนี่เป็นวิวทะเลอย่างนี้เลยนะ เห็นหิมะตกอยู่ โอเคตอนเช้านะครับออกจากโรงแรมเรากำลังจะขับรถไปที่ตลาดปลาซังคาคุเป็นตลาดสดซึ่งอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟ JR แต่เนื่องด้วยว่าเราขับรถมาโรงแรมมันอยู่ใกล้ทางฝั่งทะเลเดี๋ยวเราจะต้องขับไปที่สถานีรถไฟ JR ซึ่งตรงนั้นมีที่จอดรถ Public Space อยู่ของตลาดสดเขาเลยนะใครมาเนี่ยก็แนะนำให้ต้องมาแวะตลาดปลานี้นะครับ โอ้รถไฟ JR วิ่งอยู่นะเห็นไหม ทางไปตลาดปลานะครับก็ใช้เวลาประมาณ 14 นาทีนะครับประมาณไม่ถึง 5 กิโลเมตรก็จะถึงแล้วจากโรงแรมเนาะไปเดี๋ยวเราขับรถไปครับผ่านตัวเมือง ความ ทุลักทุเลในการข้ามถนนนะดูโอ้กว่าจะข้ามได้ดีไม่ลื่นปื้ดเอาละครับตอนนี้เราก็มาจอดรถแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปตลาดปลากันน่าจะอยู่ในซอกๆนี่แหละตลาดปลาเนี่ยมันก็อยู่ติดกับสถานีรถไฟ JR จะเห็นว่าเนี่ย รถไฟ JR รางรถไฟอยู่ข้างหลังนี่นะครับเราก็มีที่จอดรถอยู่ใกล้ๆก็สะดวกสบายดีเนาะรีวิวที่จอดรถนิดนึงฮะที่จอดรถก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับมันจะมี ตัว machine ที่ให้เราดูเนาะแต่ว่ารถที่นี่เนี่ยเผลอแป๊บเดียวจะเป็นอย่างเงี้ย ดู กองน้ำแข็งประมาณนั้นนะ นี่มันก็จะมี machine เวลาเข้ามาเราก็เหมือนเมืองไทยแหละเข้ามาก็รับบัตรแล้วก็ตอนออกเนี่ยเขาก็จะมีเหมือนเป็น vending แหละก็คือแบบเสียบบัตรเข้าไปแล้วก็ใส่เงินสดเข้าไปหรือใครจะใช้ credit card ก็ได้ตามต่างจังหวัดราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่ไปเดี๋ยวเราไปดูตลาดปลากัน หาอาหารเช้าเจอทางเข้าแล้วมันก็จะเป็นตรอกซอกซอยนิดนึงนะแต่จริงๆมันมีทางเข้าใหญ่อยู่แล้วแต่ว่าตรงนี้เป็นทางเข้าจากที่จอดรถครับมีร้านอาหารอยู่ข้างหน้าเลย King Crab เนาะ เข้ามาแล้วลุยตลาดปลาตรงนี้ลื่นนิดนึง โอ้ดูสตรอเบอรี่ King Crab โอ้ มีหอยนี่ อันนี้เขาเรียกอะไรวะ <laughs> หน้าตาแปลกๆเขามีให้นั่งทานแบบนี้ด้วยนะ มีหอยเยอะเลยตัวนี้มันพยายามจะโผล่เหนือน้ำขึ้นมา ก็มีทั้งอาหารขายนะครับเราก็หาที่ทานข้าวเช้าแล้วครับข้างหน้าก็เป็นตลาดสดนะฮะส่วนข้างหลังเนี่ยข้างหลังร้านเขาส่วนมากก็จะเป็นร้านค้าที่ให้นั่งทานได้เนาะอันนี้เราก็สั่งเป็นชุดซาซิมินะครับซาซิมิ นี่ แล้วเดี๋ยวสั่งปูจานเล็กๆมากินกันอันหนึ่ง อันนี้ก็ปลานะครับปลาคอด อันนี้เป็นข้าวหน้าปูตอนแรกจะสั่ง ปูทาราบะแล้วสงสารมันเขาเอาสดๆมาย่างเลยก็เลยไม่เอาดีกว่า คนญี่ปุ่นเนี่ยเขาชอบนักเบสบอลคนนี้มากนะ โอตานิเนี่ยจะเห็นว่ามีอยู่ทั่วไปหมดเลย เขาเล่นในทีม Los Angeles Angels แล้วก็ดังมากเลยอ่ะเป็นตัวที่แบบตีโฮมรันได้เก่งมากๆ และนั่นก็คือทั้งหมดของโอตารุฮอกไกโดนะครับเมืองที่อยู่ใกล้ซัปโปโรนิดเดียวนั่งรถไฟมาก็ 45 นาที JR ก็ถึงแล้ว แล้วก็เป็นเมืองที่อยู่ติดทะเลนะโรงแรมมีให้เลือกเยอะตอนนี้อยู่หน้าสถานีรถไฟ JR ถ้าใครนั่ง JR มาจากซัปโปโรก็มาลงตรงนี้นะครับโรงแรมที่แนะนำที่ใกล้ที่สุดของ JR เนี่ย ตัวนี้เลย Dormy Inn นี่ โรงแรมดอมี่อินที่นี่มีออนเซ็นด้วยนะเป็นออนเซ็นเล็กๆให้แขกแช่ได้นะครับก็เรียกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแหละแล้วก็อยู่ใกล้จากนี้เดินไปก็อีกประมาณสัก 15 นาทีจากดอมิอินเนี่ยจากสถานีรถไฟเดินไป 15 นาทีก็จะถึงคลองโอตารุที่เขาว่ากันว่าโรแมนติกกันนะ ตอนกลางคืนช่วงประมาณต้นเดือนกุมภาก็จะมีเทศกาลไฟด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่อยากจะไปไหนต่อบางทีถ้าหนาวๆไม่อยากไปก็ขึ้นแท็กซี่ตรงนี้แท็กซี่ต่างจังหวัดราคาไม่แพงไม่เหมือนที่โตเกียว ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยสำหรับ DNArm และอย่าลืมหา DNA ในตัวคุณให้เจอวันนี้ลาไปก่อนแล้วจากฮอกไกโดสวัสดีครับ อย่างรถ kei car ก็เป็นที่นิยมในญี่ปุ่นนะอย่างตัวนี้สปาเซีย ที่บ้านก็มีเป็นสีเหลือง ก็รุ่นประมาณคล้ายๆนี้เลยจะเห็นว่าเขาสมบุกสมบันมากนะอันนี้แบบเมืองหิมะนะก็ยังขับได้ แสดงว่าประสิทธิภาพเนี่ยไม่เลวเลยเห็นคันเล็กๆอย่างนี้แต่ว่าลุยหิมะลุยอะไรได้ขึ้นเขาลงเขาได้นะฮะคันนี้น่ารักมาก จริง ๆ ที่บ้านก็เจ้าสีเหลืองก็ของญี่ปุ่นกันนะมาจากญี่ปุ่น import มาเลยแหละไฮบริดนะครับแล้วก็ เนี่ยฮะเขาก็อยู่กับหิมะอยู่กับลุยกับหิมะอย่างนี้ได้ประสิทธิภาพเขาดีมาก นี่เจ้าคันนี้น่ารักเขาเรียกว่า Suzuki Hustler นี่ kei car ยอดฮิตของที่นี่นะเห็นหลายคันมากเลยอะ หรือมันคันเดียวกันแล้วเขาจอดมาตามเราอะ